เฮ้ย มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้ หนามเกี่ยว ทุกๆคนครับตอนนี้นะฝนนะครับ เทลงมา อย่างงุนงงเลยนะครับดู โอ้โห จากอากาศร้อนนะครับ ฝนเทลงมาแบบกระทันหันเลยนะ ดูครับ โอ้ โหลมแรงมาก โอ้ เดี๋ยว ผมต้องรีบเพ่นก่อนละทุกคน เดี๋ยวจะหาวิธีลงดู เดี๋ยวจะหาวิธีลงไปด้านล่างดูนะครับแล้วก็รีบเพ่นกลับบ้านนะครับ ไม่งั้นคืนนี้ฝนสาด ลมแรงๆขึ้นมาจริงๆเนี่ยห้างถล่มผมร่วงแน่นอนนะครับ นี่ผมบอกได้เลยว่ามันมาได้ทุกรูปแบบจริงๆนะครับทุกคนความอันตรายในป่าแห่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารีบหาวิธีกันดีกว่าทุกคนโอ้ ลมมาแรงมากเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าฝนจะกระหน่ำมาแรงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมต้องดูสถานการณ์ด้านบนก่อนนะครับว่าจะลงไป ได้หรือยังนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เลยนะว่าด้านล่างเนี่ยที่มันโล่งโจ้งเงี้ย มันจะมีตัวอะไรรอ กัดกินผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อน ต้องดูให้ดีนะครับ ความอันตรายมาเยือนเราได้ทุกเมื่อเลยนะ ไม่รู้ว่าฝนมันจะมาแรงแค่ไหนนะ ออกมาแล้ว เสียงใครไม่รู้นะตะโกนลั่นป่าตลอดเวลาเลยนะครับ นี่แหละผมยังรู้สึกว่าอันตรายมากๆเลยนะ โอ้ ดู ขนลุกเลยอะ เดี๋ยวผมลงละ ทุกคน ดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะเงียบลงแล้วนะครับ เฮ้ย เสียงใครวะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวอะไรอะทุกคน ผมยาวเหยียดเลยนะครับ แล้วก็มีขนนะครับเต็มตัวเลย นู่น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  เจอกันไหมทุกคน เจอกันไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หันหันสั่นหันหันสั่นไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โห นู่นป่ะนู่นป่ะทุกคน เสียงอย่างโหดเลย จังหวะเมื่อกี้ผมกำลังจะลงไปด้านล่างเลยนะครับ นี่แหละทุกคนอย่างที่ผมบอกว่า ด้านล่างดูโล่งโจ้งเงียบเงียบเงียบอย่างเงี้ยแหละทุกคนนะมันมีตัวอะไรจ้องเราอยู่ตลอดเวลานะครับในป่าอาถรรพ์แห่งนี้นะครับ เฮ้ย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  ผมเสียวห้างถล่มมากๆเลยนะครับตอนนี้ เหมือนมันจะแอบอยู่ตรงนั้น เจอเปล่า เจอกันไหมครับทุกคน ผมเสียวผมหล่นลงไปลงผมเสียวหล่นลงไปมากตอนนี้ แล้วขนแม่งเต็มตัวเลยอ่ะทุกคน ขนเต็มตัวเลยนะครับ เห็นไหม มันแปลกจริงนะทุกคนนะ ในป่าแบบนี้ แปลกมาก แล้วดูฟังเสียงมันขู่ดิทุกคน โคตรน่ากลัวเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้างของผมนะครับสั่นโคงเคลงโคงเคลงแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ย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 มึงอยากขึ้นมานะเว้ย มึงขึ้นมากูแทงหัวมึงนะเว้ยกูบอกไว้เลย มึงอย่าทะลึ่งขึ้นมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขึ้นมาได้ไงวะ ชิบหาย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้หนามเยอะ มึงเข้ามา มึงเข้ามากูแทงนะเว้ย ไหนวะตัวมันอยู่ไหนทุกคน โอ้โหฝุ่นไปไม่หมดเลย มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย เพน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  เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะออกไปทางไหนดิ เดี๋ยว ผมจะหนีไปทางไหนดิ โอ้ ตกใจหมด มันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้เลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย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  มึงเข้ามากูแทงนะเว้ย เดี๋ยว จู่ๆมันขึ้นมาบนห้างผมได้ไงผมยังไม่รู้เลยนะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ หนามเกี่ยว มันตามมาแล้ว ทุกคนมันตามมาแล้ว เดี๋ยวผมหาทางหนีไม่ผมไม่รู้ผมจะไปทางไหนดีตอนนี้ งงไปหมดแล้ว มันยังตามผมมาอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยว มันอยู่ในทุกมุม สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือ ต้องระวัง ทุกด้านนะครับ ที่เราจะต้อง กลับนะ เราจะต้องระวังนะครับ ผมเชื่อว่ามันยังอยู่บริเวณนี้ แล้วผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีอยู่แค่ตัวเดียวแน่นอน ในป่าแห่งนี้ เดี๋ยวเราต้องระวังให้ถึงที่สุดนะครับ เราต้องระวังให้มาก โอ้เมื่อกี้ล้ม โอ้โห ผมเข้ามา เสียงเงียบไปแล้ว แต่ผมไม่ชะล่าใจผมคิดว่ามันต้องดักผมอยู่บริเวณนี้แน่นอนนะครับ อ๋อ อ๋อ เสียงมันมาอีกแล้ว เสียงมันมาอีกแล้ว แล้วเสียงชาวบ้าน ดังมาจากไหนไม่รู้นะครับ ลั่นป่าเลย เฮ้ย อะไรวะนะ ชิบหายแล้วมันตามมา มึงเข้ามากูสู้เย็บตานะเว้ย มึงกล้าทะลึ่งเข้ามานะ มึงได้เห็นดีกับกูแน่ มึงอย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ คนดูสภาพดิ ดูรูปร่างมันดิ น่าเกลียด น่ากลัวมาก เราจะวิ่งเตลิดไม่ได้นะทุกคน เวลาเจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับ วิ่งเตลิดเรายิ่งหลงป่าเราอาจจะ เป็นอาหารของพวกมันก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้มีอยู่แค่ตัวเดียว เราต้องตั้งสติให้มั่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆ หาทางกลับกันนะครับทุกคน เพราะว่าอะไร มันก็ต้องกลัวเราเหมือนกัน ผมเข้ามาในป่าอย่างนี้ ผมเตรียมใจไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหาทางออกไปเรื่อยๆ ถ้าเราเตลิดเนี่ยเราจะ หลงป่าลึกกว่าเดิม เราสามารถเป็นอาหารของพวกมันได้ เดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย ฟ้าร้อง เดี๋ยวหาทางกลับก่อน ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว เนี่ยยังบอกอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่าตะเลิดโดยเด็ดขาดนะครับ เสียงใครตะโกนออกมาจากป่าผมก็ไม่รู้นะ มึงอย่าทะลึ่ง กูบอกมึงอย่ามาทะลึ่งกับกู มึงอย่าทะลึ่งกับกู กูไม่ใช่คนทั่วไปให้มึง ได้มากินกูง่ายๆนะเว้ย เมื่อกี้จ้วงจ้วงเข้าไปโดนเต็มเลยนะครับ มันจะมากัดผม ผมไหวตัวทันนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับ เราต้องตั้งสตินะครับ ห้ามเตลิดนะครับ <coughs> ถ้าเราเตลิดเนี่ยเราเป็นอาหารมันทันทีเลยนะครับ นี่ แล้วดูรูปร่างมันดิทุกคน ตัวมันเนี่ยเต็มไปด้วยขนดกดำนะครับ แปลกจากมนุษย์ทั่วไปมากๆเลยนะครับ มีขนอยู่ตรงแค่บางส่วนของร่างกายนะครับ มันคล้ายผีป่องข้างมากๆเลยนะ นี่ขนบางส่วนของมันเท่านั้นนะที่จะจะมีอยู่ในร่างกายของมัน มึงอย่ามาทะลึ่งกับกู มึงจำใส่กะโหลกมึงเอาไว้ กูไม่ใช่คนทั่วไปให้มึงได้ล่ากูง่ายๆนะเว้ย ดูดิ มีนี่ทื่อทื่อหมดเลยอะทุกคนแทงมันเข้าไปเมื่อกี้ เดี๋ยวหาทางออกก่อนทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเอาเอาตัวรอดจากที่นี่กันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน